นี่นี่ก็เรียกคลองวนเวียน น้ำจะเข้าทางนู้น พอก้าวมาปั๊บมันก็จะไล่วนเวียนมา เนี่ยไล่มา ไล่วนเวียนมานี่ปั๊บไปออกนู้น เพื่อจะมาตกไอ้นี่ก็เรียกบ่อตกตะกอน
เอา
นี่ส่วนบ่อตกตะกอนไป ส่วนนี้ผมปรับปรุงเองนี่
อืม
ข้างล่างมัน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 เรียกว่าทิว มันจะเป็นไอ้ไอ้ที่ฟ้าก้อนที่ฟ้า
อืม
ที่แก้มผมตั้งอยู่ก้อนนึงอ่ะ ที่ตัวนางถึงอยู่ด้านล่างตัวนั้น พอมันตกตะกอนใช่ไหมน้ำมันก็จะหมุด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 กำแพงตัวนี้
เกิดเป็นลูก
หมุดหมุดกำแพงอยู่ด้านล่างกำแพงนี้มันไม่ถึงไม่ถึงพื้นเลย กำแพงนี้ครึ่งหนึ่งของความลึก
อ๋อไม่ใช่ลูกแต่ผมขอแป๊บสั้นเลยที่
โดไอ้นู้ไอ้นู้ไอ้นู้รูอยู่นู้
อ๋อ
เสร็จแล้วมันจะขึ้นมาด้านหลังถึงก็มันจะมาติดติ้วเนี่ยไปถึงตัวตะกอนนะ อ่าถึงก็มาเข้าใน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 รางน้ำนี่เพื่อจะลงนูบ่อไส้
อืม
ตรงนู้นคือบ่อไส้กลอง
อ่า
อ่า ถึงก็ผ่านไส้กลองอีกครั้งหนึงเพื่อจะไปตั้งน้ำใช้ที่เลี้ยมตรงข้างนอกเนาะ
อืม
อ่าแล้วไปเก็บถึงก็ตู้ไปจ่าย ขึ้นตั้งทุ่งต่อไป
อ๋อนี่ลงทุน
จ่ายลงทุบลงทุบไอ้นู้นลงทุบน้ำน้ำดีแหละ เพื่อจะทุบขึ้นตั้งทุ่ง
อ่า
อ่า
ซึ่งลงทุนน้ำดิบมีไหม
มีนี่เนี่ยนี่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 ลงสูบน้ำดิบอยู่ฝั่งนี้
ซึ่งก็ทุบจากบ่อนี้เหรอ
ไม่ลงสูบน้ำดิบนี้สูบจากคลอง
อ๋อ
นู่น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 คลองเห็นไหม
ซึ่งมีบ่อเลย
บ่อตกตะกอน บ่อนี้คือบ่อตกตะกอนก็คือระบายตะกอนจากนี่ เพื่อจะลงนี่ก่อนก่อนจะสู้สาธารณะ เป็น
อ๋อก็คือย้อนกลับไป
ไปคลอง
ธรรมชาติ
ใช่ คือพอลงนี้ปั๊บมันจะตกตะกอนก่อน
อ๋อไอ้ไอ้ไอ้นี่ก็ย้อนกลับไอ้นี่ก็ไป
ถูกต้อง
บ่อน้ำใส
ใช่
ซึ่งก็เข้าลงทูบซึ่งก็ขึ้นแท้งเดี๋ยวตรงนี้หัวอยู่ตรงนู้น
อันนี้นำมาจากคลอง
อืม
ไอ้ตัวนี้เป็นมิเตอร์คุมน้ำดิบ นี่ มันจะเข้าตู้นั้นตู้นี้จะส่งสัญญาณไปที่มี มือถือ
อืม
พอน้ำดิบป้านมากี่คิวคุณจะรู้เลยว่าน้ำดิบป้านมากี่คิวตรงนี้
มันก็เป็นมิเตอร์
อ่านี่ที่ที่ที่คลุมหลังคาคือเป็นมิเตอร์แบบแม่เหล็กไฟฟ้าแม่อ่า electromagnetic
อืม
อ่า พอผ่านเสร็จจะไหมมันจะมีคลื่นแม่เหล็กส่งไปที่สัญญาณนั้น สัญญาณนี้ก็จะส่งไปที่มือถือ ส่วนกลางที่หัวหน้าก็
อ่าอันนี้เป็นเราเตอร์
ประมาณนั้น
เราเตอร์แหละ
เสร็จแล้วอ่า นู่นคือลงสูบปั๊มมัน
อืม
ไอ้ตัวนั้นคือปั๊มปั๊มนั้นแหละตัวเอ็นไม่ต่อด้านล่างกัน
อืม
ต่อด้านล่างกันคือฟังดินไปไปนัว หัวบัวจะอยู่โด นู่หัวบัวอยู่ที่ที่โล่งนู่น
เป็นเล็กเป็นเล็ก
ที่เป็นเล็ก ใช่ อ่า
ถึงจะน้ำในคลองรถ
ก็ก็ ก็ต้องวัวบัวมันอยู่ถึงนู้นอยู่แล้ว
ก็คือเกือบถึงก่อน
ถูกต้องถูกต้อง ก็มีก็
แต่ถ้าจะมันมันก็ต้องติดทูบโคนทูบไรมากัน
ก็กรณีนั้นก็คือมาต้องเข้ากระบวนการบำบัดของการประปาแล้ว
อืม
อ่ามีตะกอนมีคุ้นมีอะไรต่างๆ
หรือว่ายากหรือว่ามาตาย
ก็ต้องมา มามากระบวนการหมดเลย นะ อันนี้อันนี้ไม่ครับ
แตกดีๆมันมีแตก
นี่ แปดสิบแปดสิบคิวต่อชั่วโมง เห็นไหม
อ่า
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 ตอนนี้น้ำมันเข้าอยู่แปดสิบคิวต่อชั่วโมง ซึ่งแต่แรกไอ้ไอ้โล่งเนี้ยโล่งนี้มันคืออ่าห้าสิบคิวต่อชั่วโมง
อืม
ซึ่งผมปรับปรุงมาเป็นแปดสิบคิวต่อชั่วโมง โดยการไปเพิ่มความสูงของกรองหมุนเวียนมั่งอะไรต่างๆนะ
อืม
อ่าเนี่ยตรงเนี้ยมันมันมันจะ เป็นแปดสิบคิวต่อชั่วโมงนะ
นี่ตัวดักกระแสนี่ว่า
อ่า
อยากซื้อนี่รับแล้ว
ถึงมวลเนี่ยจะส่งสัญญาณไปแล้วนี่
อืม
ถ้าว่ามันมันมันเสถียรอยู่แปดสิบปนีใช่ไหม คนบริหารก็จะเล่อยู่
อืม
แสดงว่าปกติ คุณอยู่ไหนก็ได้
อืม อืม
เออ
แล้วก็ต้องแต่ต้องต้องต้องมีแอปใช่ไหม
แต่ถ้าอยู่ดีๆมีอะไรมีมีไอ้นู้นก็แอบของเขา
ยุบลงกลางใช่ไหม ยุบกลาง
ไม่ไอ้นู้นออกก่อนดิ ผมลองแล้วไม่ได้คุณต้องเอาอันนี้ออกก่อน
เอาไปนั่นออกมาก่อนนะ
อ่าถูกต้องถูกต้องเอาแผ่นนั้นออกมาก่อนรองแผ่นนั้นออกมาก่อน
เอาลงเลยอันนั้น
ไอ้นี่ยุ่นเคยลองไหม
ลองดูเลย
ลองตีตีบอดได้เลยนี่ มันตั้งก่อน
ผมเคยทำตีบังล่า
เราล่อเองเหรอ
ไม้ผมทำของที่จีนเหมือนนั่นเลยลายปีเลย
เราล่อเองไหม
ร้อยเอง
ถึงมันมีต่อ พี วี ซี ประมาณทักท่ามที่เป็น
ใช่
จอลงไป
ไม้ เดี๋ยวผมทำมันล่อเท่าขึ้นมาเลย
ฮะแล้วเท่ามันเป็นมันจะต่อ พี วี ซี ตัดเลยหกนิ้วถึงมัน
ไม่ไม่ล่อเท่า
เอาเอา
ล่อเท่าขึ้นมา เป็นเนี้ยเหมือนเท่าบานเท่าไรเป็นเนี่ย
เอาลองดูที่ลูกพี่ไหวไหมเอานะผมผมผมจะรู้ว่าแต่เดี๋ยวพี่ยุ่น ตามกะไอ้ทอตรงนั้น
ไม่ได้นะ
ไม่ไม่ถึงตอนตอนตอนนี้ตอนนี้ระบบเราผลิตอยู่ที่แปดสิบ
ลองลองเรียกก่อนได้เลย ใช่
แปดสิบคิวต่อชั่วโมง
อ่า
ซึ่งตอนนี้ว่านายอีหลอดเรือห้าสิบคิวต่อชั่วโมง
ครับ ลดลงได้แกว่า
แต่ว่าจังหวะไม่น่าท่าน
ที่หมอมัน อ่าลุกลุกลุกนะ
ทีนี้พอห้าสิบห้าสิบไปบวก
แต่ไม่ไม่ไม่แน่ว่า
ไปบวกไอ้นู่นแต่ไรสามสิบ
ไปเปิดเมนูได้แต่ไหน
อ่าอ่าอะไรคือเทสนะ
อ่ามันก็เลยว่า
จะเปลี่ยนทรายกรองนะครับ แล้วก็ปรับปรุง ถาดรองคอนกรีต
แต่ว่าบอกได้ว่า
ถาดรองทรายกรองใหม่นะครับ
ได้แต่ได้
ว่าอาทิตย์
กำลังวางแผนทำบายพาส น้ำครับ
ผม ไปเพิ่มฐานว่า
อ่า